โอ้บอ่อเปลือกเลี้ยงไก่เฮ็ดพ่นที่บอ่อเปลือกทิมเฮื่อนไปอยู่น้ำพอน้ำแม่อีกนี่เงยนี้ยัง กาบสบายดีเบิร์ตสุครสุขคนใจทุกมุมสินะครับทุกท่านวันนี้คอยกัสีมาเบิ้งเรือนของบอเปือกแล้วกัสีมาทำเทโพนที่บอเปือกหันชิมเพือนไปอยู่น้ำพอน้ำแม่อีกเพราะว่าพันม่าบอเปือกกะออกจากเรือนพ่อแม่มาตั้งเรือนคนเดียวแต่ปัจจุบันนี้นี่บอเปือกนี่กลับมาอยู่น้ำพอน้ำแม่อีกเพื่อนที่บอเปือกสร้าง ในปัจจุบันนี้หรือว่าเฮือนที่บ่อเปลือกอยู่ปัจจุบันนี้แมนว่อเปลือกทิมไปยืนน้ำพอน้ำแมอีกแต่วันนี้เราจะมาทามหลายละเอียดน้ำบ่อเปลือก็คือนี่แหละเฮือนบ่อเปลือกอันนี้ก็จะแมนด้านล่างเมื่แต่เราจะเข่าไปเบิ้งด้านหน้าแล้วก็ไปเบื้องยุ่ในพรเพราะว่าเอาก็ได้ค้นซอยเครื่องของบ่อเปลือกสำเร็จเรียบร้อย อบอกเปลือกออกมาจากเฮือนสบายดีสบายดีสบายดียดคนเอาเข้าไปเบิ่งด้านในก่อน,นอบอกเปลือกพาเบิ่งเลยเห็นบอกนะด้านในก็โลงเบิดเลยเพราะว่าเครื่องแก่เฮาคนเรียบร้อยเมืนบอกอันนี้จะแม,ม็นเครืองครัวนะโอ้อันนี้เฮือนครัวเนาะบมีเครื่องเลยบอกเปลือกนี่ได้เทขึนนะ้นเนาะ แล้วห้องนอนที่บ่เปลือกนอนอยู่บนใดโอ้ยู่นี่เนาะอันนี้แมนห้องนอนเพิ่นแต่ว่ามีเตียงเนาะอยู่นี่เขาได้เอาเตียงออกเรียนรอดแล้วก็อันนี้เด้อันนี้บ่อังคล้ายเครื่องสิทธิตอนยังมีเงินเล็กน้อยนี่แหละอ๋อแต่ที่ว่าย่บ้านเฮาเกือบบ่อเปลือกเเป็น ครอบครัวนึงที่เอาเครื่องมาขายเนาะโดนโดนโดนอ๋ออตีทำใอิดกับห้องแล้วขายเครื่องก่อนาช่วงนั้นกับบอลายประมาณอยู่สองสามล้านนี่แหละอ๋ออตอนนี้มันมันเบิดแล้วแต่เดี๋ยวนี้ยังขายอยู่ปะรือว่าอ๋อเปิดขายเลยเนาะไปเป็นตัวมันเบิดแล้วอ๋อมีเงินทรายอ๋ออ๋ออ๋อนี่บอลที่เพิ่นไมเครื่องเสื่องเพิ่นขายเครื่องเนาะ โอเคเราจะออกไปข้างนอกอีกไปเบิง้งพลับปลูกของมอเพือกมียังไงสิคนไดปลูกไวอ้อันนี้กับแมงต้นมะจันเพื่อนอ๋ตอต้นมะจันจะมีมาปลูกน้ำอ๋อทางด้านเส้กล้องเขาเอิญมาผสมโอแต่ว่าไทายเรียองจันเขาเอิญมาปลูกกัอนอ๋อทางด้านต้นหนึ่นนนงใช่<ะ>เน่มะจันกิ่งก้านอ๋อนี่ก็มะจันเคนปลูกไก่เฮือนเลย มีอยู่ใส่อีกปลปูกอะไรบ้ามีหมากม่วงหมากเคี่ยมีหมากนาวครบเลยอะไรปลูกไว้ใส่แน่อันน,อนี้แมนเบิร์ตบ่ของบ่เปลือกแมนของเฮาเบิร์่โอ้หมากนี่อันนี้หมากคุกหรือว่าหมากหมากสมโอเซกอรเฮาเอิ่นแต่ว่าทะเยอทะยานเอยหมากคุกอันนี้กะหมากม่วงนี่แหละอ้โการมีนี่มาก,ก,กนเค<อ>ี่ยมหน้ล้วกามีหม,ม,มากนาวพูดอยู่<อ>ลุงการมี พอไผ่พอไม่ไผ่เลยคือว่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์บ่เปื้อนได้ปลูกอันต้นไม้กินมากไก่เฮือนของเพิ่นแต่ว่าอยู่พุทธกามีเราได้พกไก่น้ำแล้วกะมีทาน้ำได้โอ้ใส่ของไปไปอยู่เพิ่มไปแต่ว่าทางนั้นกันยังไปทันเบิดมีกอกมักกี้ยังอีกโอ้จากต้นสองต้นหรือเ่แเมนเมนเออย่างไปนี่ ก็นี่กะมักมีกันมีมักแงวนั่มกันเองแงลมักแงลใคยคือมักเงาะเนี่ยแหละมักเงาะมักแงลแวแต่ปีผ่านมาเนี่ยบ่อเปลือกได้เก็บเอามากินแล้วบ่อหมากหรือว่ายังบบทันกินย่าย่างย่างแต่บ่มากคืออะแต่ว่าต้นนั้นได้กินแล้วมักเกียตอนนั้นอต้นใหม่นี่ปลูกได้จักปีแล้วห้าปีแล้วบ้าเราพอดีขึ้นไปอยู่นี่เจ็ดปีแล้วห้าปีเนาะอ๋อ แต่ยังบ่ทันมีมากเนาะเดียวเดยวดยโอเคโอเคเอาย่างไปไปไปเบิงค้อไก่มีท่านาบขอมอมีท่านาบเนาะถือว่าบอนผีบ่อเปลือกยูนี่ก็ค่อนข้างสมบูรณ์เนาะบุคือบอนบ้านเฮาอยู่มันแออัดเนาะเพราะว่าเฮือนมันใกล้กันหลายอยู่นี่เพราะว่ามันห่างแน่เฮือนแบบเขาอยู่ห่างกันคืออยู่ในเมืองนี่แหละ เออ thiếu น้ uh, th ํานี oh, <c oughs> li, ่ปล่อยไว้เลยเนาะเอาอัดแหงเพราะว่าน้ํามันไหลจากห้วยนี่แหละถ้าว่าเฮาปิดไว้มันก็เต็มอ่างอีกต้องได้ปล่อยไว้แบบนี้เลยไปเบิ่งอไก่บดนีโอ้ลังใหญ่ีอไก่บ่เปือกอไก่ของเฮาเบิดอ ไปเข้าไปเลยเข้าไปด้านในเพิ่นใส่ตานางเางยัมีทยาวม,มยาหนึ่<อ>งจักเม็ดเบกเปลือเห็ดนั่นและเจ็ดเม็ดเจ็เม็ดลุกงกวางเลยลุงกวางสี่เออส<ม>ามสามเม็ดไ,ไปเม็ดไปไปเบิ่งไกลด้านในา โอ้บ่อเปลือกเลี้ยงไก่คื่อว,ว่าคักคักคักนี่ยังมีไก่พักอยู่๋อมันกำลังพักไข่นะนอ๋ะอ,อแล้วไก่นี่นปล่อยออกข้างนอกบ่กสวงกลางเวนกลางเวนพอไ้ปล่อยเพราะว่าเขากระไดออมตานางไว้แล้วอ๋ออันนี้คอของมัน แล้วใกล้ถีบอเปลือกเลี้ยงอยู่นี่นี่รวมทั้งหมดจักโตไก่แม่นี่1สิบห้าโอ้ถือว่าหลายที่โตนโอ้ถือว่าหลายพอสมควรเแต่ว่าโบได้ค่ายอยงเอากินเองเลี้ยงแล้วก็กินเองแมนทานมาเนี่ยก็บ่เคยค่ายบ่หรือว่ามีบ่มีบดาวโตได้ค่ายประมาสองาโตนี่ยนะตอนจำเป็นเหากากินโอ้อ แบบสมเผาประตูเผาค่ะประเดเห็ดจีดคลองแน่โอ้สมลายจีบานเฮานี่เฮาแก่ฮีดนี่แหละลายกัวอื่นๆใดๆห้ยหาติพี่น้องเกิดถึ้ว่าช่วงเฮาแก่ฮีดนี่แหละแบบว่าเฮาเลียงมูเลียงไกลก่สนลายเฮาสิบปัจขายคันใดเพราะว่าคนที่ฮับซื้อกับบุคฮอยมีเห็ดยังๆก็ล้วนแต่ กินเองนี่แหละ,ะคือตอนนี้บ่อเปลือกก็ได้พามาเบ่งบรรยากาศอยู่คังหนอกเฮื่อนของเพื่อน,นแต่เขาจะเข้าไปในเฮื่อนมาทำรายละเอียดเหตุผลหรือว่าุิประสงที่บ่อเปลือกง่ายเฮื่อนหรือว่าทิ่มเฮื่อนอย้อนในย่างแท้เนาะทามาฟั่งจากปากของบ่อเปลือกเองตอนนี้เขาก็ได้มายื่นอยู่ในเฮื่อนอีกเพราะว่ายูนอกเนี่ยมันฮอดเนาะ มันแต่เราจะมาถามเลยรายละเอียดจากปากของบ่อเปือกเองให้บ่อเปือกตอบแล้วก็เหตุผนที่บ่อเปือกทิ้มเพื่อนไปยู่น้ำพอน้ำแม่อีกนี่นอนนี่ยังนอนมาข้าพเจ้าเองนี่นะป่วยเจ็บป่วยนี่หละอ๋อปวยกับทังด่านอ่า เจ็บประสาทแล้วก็ทางด้านซ้อนหลักแล้วก็แอลคอดูดซอนหลักโอ้เจ็บแอลเจ็บประสาทโอเคเอาไปป่วยอยู่คลินิก,กนมีสามสี่คลินิก<อ>มัดเงินกับลายเติบแต่ยังบอสันบอสเซาเทืเียและเหตุผลที่บอกเปลือกจริงไปอยู่น้ำพอ,อ,อน้ำแม่ทิมเพื่อนเองเหตุผลย้อนใยังจิงบอกเปลือกชิมกัมีมลาลายพี่น้องทางบ้านเท่าแล้วก็ทางด้านนาะ มอดูมอเย้าเอาไปเพราะว่าการ<อ>มีาบางคน่าย้อน่าเขาไปตังเพื่อนอยู่ที่อาจจะผู้อาราวเฮาคนาศา,าสนา,าพี่ว<า>่าคือศาสนาพี่นะพี่ปูพี่ยาโมไ้เขาจะไปอยู่นี่ให้มาอยู่คืนน้ำพอน้ำแม่น<อ>ะเขาได้ไปเบื้องย่ามไปวัดไปวัดเจ้าว่าแนวนั้นเขาก็เลยได้กลับบ้านได้ทิพซานนี่แหละ อ๋อ oh. ทั้งบาทั้งดานบาเพือกแะได้ขับคนกระทบลายเลยมือนี้เนาะอ๋อ oh. แล้วบอเพือกเจ็บอันประสาทหรือว่าเจ็บแอลเจ็บต้นโตนี่ได้จักปีละ่ะปีหนึ่งปีหนึ่ง uh, ไปห้องหมอบ่เศร้า oh. อ๋อเพราะฉะนั้นจริงบอเพือกตัดสินใจไปหาหมอดูหมเย้าเนาะโดยโด,ยโด,ยโดยแต่หมอดูหมเยา้ากะว่าพายุน้ำพอน้ำแม่ขึ้นต้องได้ทิมเฮือนเนาะ แล้วการเพื่อนอันนี้นี่บอ่อเปลือกสามารถเอาได้บอ่อหรือว่าทิมไปเลยเอามาใส่ได้บอ่อข้าวเนียวสันข้าวเหนียวสันนึงต่อนหูคือกอออารอิงตามสภาพของเขาคำว่าวเขาเอาโตเลาะในต้นตอของเขาแค่แน่เขาก็สามารถเอาได้แต่ว่า,อ,อ,า,วาอยู่ในของตัวเขายังคือก่าวกาว่าสี่จากสีเอาบ่อเหมือนกันทาดผู้ใหญ,ญ่ก,กกเหล่าเท่าแก่เขาพิจารณาเขาร้อานะ แล้วถ้าสมมติว่าบอเปลือกไปอยู่น้ำพอน้ำแม่เนี่ยว่าหายเจ็บหายป่วยเนี่ยบอเปลือกเสียบเท่าไดร่ชิตี้กับเพื่อนเก่าหรือแบบอยู่น้ำพอน้ำแม่เลยก็มาเขกับชิโบมิคือกับออเนี่ยเพื่อนตัวนี้เขาก็ต้องเอาทรายอ๋อคันเห่าอาบจะกชิโบมีชีวิตกต่ยังมีลูกเขาสองคนยัแต่เขาเขาสีอาจจะเอาอ๋อเพราะว่าเพื่อนหลังนี้กับ บูมียังแบบวแบบ่าม,ม,มันมีปัญหา,าบูมีบรรทา,าเนาะนเะกี่ยวกับครอบครัวบวเปือกต่างแต่ว่าทางพี่รุ่นปูรุญญ่นย่าเพิ่นจะให้ให้บวเปือกไปยื่นน้ำพอน้ำแม่เป่นบอกโอ้สแสดงว่าเฮือนนี่นี่ยังใช้ได้เนาะแนอ,อแล้วมูลค่าถี่บวเปือกสร้างเฮือนลังนี่ในจักลราษ เงินกองกเขามาอยู่นี <ot> ่ก <Gym>. ว <Napoleon> ่า <disappointing> ป <bosses> <pos> ีเ <gamma> จ <enders> ็ด <salv> ป <ages> ีเจ็ดปีแล้วเงินกอนก้อนก็ยังมีราคาอยู่ประมาณแปดล้านนี่แหละเป็นพัวพัวสิบปลายล้านนี่แหละอ๋อสิบปลายล้านนสิบปลายล้านเงินดุนกอนก้อนปีได้เนาะเจ็ดปีที่ผ่านมาเนาะอเอาว่าเงินในช่วงนั้นนี่เงินลาวเฮากับยัง แข่งคาอยูเนาะคือปัจจุบันนี้ออนคาแล้วเนา,นาะทำห้อมาไล่เงินปัจจุบัน,นประมาณสี่สิบสี่สิบล้านประมาณประมาณนั้นแล้วต่อไปนี่บอบเพื่อสีดำเนินชีวิตแบบใดอีกสีสร้างยูทูบหรือว่าเฮ็ดธุรกิจแนวอื่นขัน่าเ่าเตาเจ็บเ้าป่วยหฮอปัจิพบ,บ,บานยามเห็ดแดบว่า เข้าทางด้านเวียงงานทางอื่นเขาบ่มีทางเลือกมันก็เขาจะาเพิ่มพูรรนผลิตผลแล้วก็ลองตนเองแบบว่าเขาสิ่งทียายามเหตุยูทูปนี่แหละชูวัตสีเอาตัวหลอดอยู่คันว่ามีใไลน์พี่น้องอุีมาให้กำลังใจแล้วก็มีคนเบิง่งทนติดตามเขาก็ะสียายามเพราะว่าบ้าเปเืือกกรได้เฮ็ดคลิปเหตุยูทูปซองซองแล้วแต่ว่าซ้อมมันถูกลบแล้ว แต่ว่านี้เฮาก็มาเริ่มต้น2ใใหม่อ๋อซื้อซอมาได้2ใบ่าวเปือกนี่แหละอ๋อบ่าวเปือกออสยเกี่ยวกับหยังหากินอ๋อเกี่ยวกับหากินนี่แหละเขาปาหากินสชีวิตใตป่านะหากินแบบว่าเฮาอยู่สนบดอยู่กุฎายแบบนี้แหละอืออ่จะได้ก็สุๆเนาะเฮาก็เห็นใจบ่เปือกคือได ทีมเฮือนทีมซานไปยูน้นำพอน้ำแม่จะไ,ได้ไสู้ๆล้เขอให้เบ่เปืี้อกอันโยงหายเจ็บหายปว่วยไป้ตามที่อันโมดูมโมยาเพิ่นบอกการมีทานได้แบบเห็นอกเห็นใจอยากสงสารเบร่เปืี้อก็สามาันส่งเครื่องคองหรือว่าเป็นเงินคำทางเฟซบุ๊กค่อยๆเสร็จห้า คือยับเอาเบิร์นแบบเดียวเมือนยูทูบนี่แหละเดีวคอยซีมาส่งให้บอเปลือกมามท่านได้มีแบบจิตใจบุญใจงามอยากสวยเลอเพิ่อนเอาบอเปลือกมีย่างซีวาต่ออีกเข้ากับซีวาทางบ้านพี่น้องซีทุกคนนี่แหละติดตามรับสมสองเบาะเน,นี่ย,ย,ยเพราะว่าเฮ้ากับน้องยับมีกาเป็นเพื่อนสนิทสนมนี่แหละเรารวมแล้ว ลำได้อให้เป็นโอกสัใจอากาเ็ดอกเค็ดใจกับเบาเปื่อนอะไรก็น้องหยากนี่แหละอ๋อได้ด้้อทงทีเราเอฟซยัผู้ติดตามเลยก็คอยเติมเต็มกำลังใจให้บ่าเปื่อนกับเบาหยากับอากรได้กับคอนะเวาเบาเปื่อนก็เดยบตับผนกระทบเบามแเนี่ะอ๋อแมนแมนแม เอาจะได้กับขาอมุกขอบใจบอเปือกนะที่ให้เขาสัมภาษณ์เ<บ>นะขากับศิลาบอเปือกก่อนจะได้กับขอขอบใจหลายๆก็คื่อนนี้ละเพื<ม>่อนของพ่อแม่บอเปือกนะอันนี้แมนเพื่นะอนครัวเนักเนหน่อย อันนี้เตียงถีเฮาห้ามบางกี้อันนี้ก็คือน้องทรายของบอ่อเปลือกน้องทรายจะหันเห็ดยังเล่าในไทยเทาบอลสีดำไทยโอ้บอ่อเปลือกมาอยู่นี่แต่ว่าบอลแตงกินเหมนเ็ดตั้ง,งบุไรเห็ด เล่นก uh, pues uh, pues ันอ่อเตะต่างกันครับแต่ว่าเชือนคั่วนี่เชือกลังดียวต่างแต่บอนแตงกินอ่อน้าจะเบิ่งบอลโคสตไ่อออีก ปี่ต่อไปนี่บ่อเปลือกมีแน่นะชิดโดยว่าอยากเห็ดเฮือนไหมหรือเป็นจะได้มาอยู่นี่เลยเอาซีบ่มีทงินอ๋อบ่มีทงนเพราะว่าเอาบ่มีเงินแหละเราดมแล้วอันละมีเงินเอากระซิอยากเกาะอยากต่ออะไรเฮือนพอเฮือนแม่ให้มันกลัวแทนเพราะว่าเราบ่มีเงินเงินพ่ใหญ่ใจบุญใจดีให้แต่บเบิร์ตเขากาม่กลัว ก็ถือว่าตอนนี้บอกเพื่อกอะไรย้ายมาอยู่นำเพื่อนพ่อแม่หรือว่าน้องชายเป็นไปที่พ่อแล้ว